إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณีความจำเริญจาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่าน ผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เราคงจะ มาพูดคุยกันถึง อายะห์อัลกุรอานที่เป็นอายะห์แรกนะครับ ของ ซูเราะห์ อัลฟาติฮะห์ก็คือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับเราจะมาพูดกันเราจะมาอธิบายกัน ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับในอายะห์ต่างๆอายะห์ต่างๆทั้ง7อายะห์นะครับวันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วย อายะห์ที่1นะครับก็คือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับที่ผมบอกว่าอายะห์ที่1นั้นก็หมายความว่าเป็นการ ระบุ การนับ อายะห์ในทัศนะ ของนักวิชาการนะครับใน สายของท่านอิหม่ามชาฟีซึ่งถือว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนั้นเป็น อายะห์หนึ่งนะครับของซูเราะห์ฟาติฮะห์ซึ่ง ความเห็นหรือทัศนะของนักวิชาการในเรื่องของบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนั้นเป็น อายะห์หนึ่งของฟาติฮะห์หรือไม่อย่างไรนี่ก็จะมี รายละเอียดนะครับที่ ได้ มีการ พูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้าง ยืดยาวพอสมควรนะครับผมคงจะไม่นำมาพูดมากมายนักนะครับ แต่ก็จะ นำเอา เรื่อง ที่มันมีความ เกี่ยวข้อง นะครับโดยตรง ในเรื่องของทัศนะโดยเน้นทัศนะของ ท่านอิหม่ามชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์ นะครับเป็นหลักนะครับในการนำมาอธิบายนะครับในเรื่อง ในกรณีที่มีทัศนะที่มัน มีความ หลากหลายนะครับหรือเห็นไม่ตรงกันในบางส่วนนะครับ ซูเราะห์ฟาติฮะห์เริ่มต้นด้วยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะครับเวลาเรา เปิดอัลกุรอานมานะครับเจอซูเราะห์ที่หนึ่งก็คือซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับ เราก็จะพบบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเป็น อายะห์ แรกนะครับซึ่งมีความสำคัญมาก แล้วก็ความสำคัญของบิสมิลลาห์นั้นก็ก่อให้เกิด สุนนะห์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง มากมาย นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับทีนี้ถ้าจะพูดถึงเรื่องของ วรรคเนี่ยเป็นวรรคที่มีความสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นวรรคแรกแล้วก็เป็นวรรคของการเปิดฉากของซูเราะห์นี้ นะครับเราจะอ่านฟาติฮะห์เราก็ต้องเริ่มต้นด้วย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับความหมายของบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมถ้าจะแกะออกมาเนี่ยเราก็จะพบถึง อักษร นะครับตั้งแต่อักษรที่หนึ่งอักษรที่หนึ่งนี้ก็คือบา ที่มีกัสเราะห์ก็คือบี นะครับซึ่งเป็นอะไรนะเป็นบุพบทก็คือเป็นฮุรุฟนะครับซึ่งแปลว่าด้วยนะครับซึ่งคำว่าด้วยเนี่ยในความหมายที่เป็นรายละเอียดก็คือเป็นความหมายที่มีความหมายในแง่ของการขอความช่วยเหลือเขาเรียกบาลิลอิสติอานะขอความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นบิสมีก็คือด้วยพระนามก็คือการ ที่เราขอความ ช่วยเหลือนะครับด้วย พระนาม นะครับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจริงๆแล้วคำว่าบิสมีเนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นภาษาอาหรับเพียงคำเดียวจริงๆแล้วมันเป็นสองคำ นะครับคำที่หนึ่งก็คือคำว่าบีที่แปลว่าด้วยนะครับแล้วก็คำว่าอิสมี นะครับ ซึ่งแปลว่า นามหรือพระนามนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอิสมีเนี่ยเวลาเขียนเดี่ยวๆเนี่ยมันก็จะมีอลิฟตัวหนึ่งปรากฏอยู่นะครับแต่เมื่อมีบา นะครับอยู่ข้างหน้านะครับเขาก็ตัดอลิฟออกไปนะครับเป็นเขียนบากับเขียนซีนกับมีมเนี่ยเป็นตัวเดียวกันจนกระทั่งทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดว่าเป็นคำคำเดียวจริงๆแล้วเป็นสองคำนะครับบิสมีก็คือด้วยพระนามนะครับอิสมีเนี่ยแปลว่าพระนาม นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ใน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเนี่ยมันจะมี นามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ระบุในตรงเนี้ยที่เป็นนามชื่อที่สำคัญมากๆนะครับในบรรดานามชื่อของอัลลอฮฺทั้งหมด99นามชื่อเนี่ยนะครับคำว่าอัลลอฮ์คำว่าอัลเราะห์มานคำว่าอัลเราะฮีมถือว่าเป็นนามชื่อที่มีความสำคัญมากๆความสำคัญในที่นี้ก็คือความสำคัญในแง่ของความหมาย นะครับแล้วก็ในแง่ของ คุณลักษณะหรือซิฟาต ที่มันเกิดขึ้นจากนามชื่อนะครับเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์เนี่ยเป็นนามชื่อที่บ่งบอกถึงการเป็นผู้ ทรงได้รับการเคารพสักการะ นะครับคำว่าอัลลอฮ์ก็คืออันมะบูด นะครับแปลว่า พระผู้เป็นเจ้าผู้ได้รับการเคารพสักการะที่มีนามชื่อว่าอัลลอฮ์ซึ่งเป็นนามชื่อที่ในหลายๆรายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมระบุว่าเป็นอิสมุลลอฮิลอาซัมเป็นนามชื่อที่ยิ่งใหญ่ นะครับซึ่งใครก็ตามที่ได้เอานามชื่อ อันเนี้ยไป วิงวอนขอต่อพระองค์เขาก็จะได้รับการตอบรับนะครับเพราะฉะนั้นบิสมิลลาห์ ข้อความนี้เริ่มต้นด้วยนามชื่อก็คือนามชื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นนามชื่อที่หนึ่ง นะครับเป็นนามชื่อที่หนึ่งนะครับนามชื่อที่สองที่ระบุตรงนี้ก็คือคำว่าอัลเราะห์มาน แปลว่าผู้ทรง กรุณาเมตตานะครับปราณีแล้วแต่ภาษาไทยจะใช้ นะครับแล้วก็คำว่าอัลรอฮีมก็มีความหมายเหมือนกันก็คือทรงกรุณาเมตตาปราณีเช่นเดียวกัน แต่ว่า สองคำนี้ในรายละเอียดมีความหมายที่แตกต่างกันนะครับสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก็คือว่าคำว่าอัลเราะห์มานนั้นมีความหมายที่กว้างมีความหมายที่ครอบคลุมมากกว่าคำว่าอัลรอฮีมนะครับเนื่องจากว่าอัลเราะห์มานนั้นหมายถึง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นเจ้านั้นเป็นผู้ทรง กรุณาเป็นผู้ทรงปราณี เป็นผู้ทรงให้ พระเมตตาแก่ ทุกสรรพสิ่งนะครับที่ถูกสร้างนะครับสิ่งที่ถูกสร้างโดยเฉพาะยิ่งสิ่งที่มีชีวิตไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือไม่ว่าจะเป็นมนุษย์นะครับมนุษย์นั้นไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ที่ดีหรือไม่ดีมนุษย์ที่ศรัทธาหรือปฏิเสธศรัทธา นะครับสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดที่ อัลลอฮ์สร้างขึ้นมานะครับบนโลกใบนี้เนี่ย นะครับทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นล้วนอยู่ ในรอห์มะห์ของอัลลอฮ์ในความเมตตาของอัลลอฮ์ ที่อะไรนะที่พระองค์ใช้คำว่าอัลรอฮ์มานทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้น สัตว์ เดรัจฉาน นะครับที่เกิดและเติบโตมานะครับ สัตว์เหล่านั้นก็จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่ มันสามารถที่จะดำรงชีพนะครับหาอาหาร นะครับเลี้ยงตัวเองปกป้องศัตรูอะไรต่างๆนั้นก็เป็นรอห์มะห์ของอัลลอฮ์ทั้งสิ้นนะครับเป็นอัลรอฮ์มานนะครับจนกระทั่งถึง ผู้คนมนุษย์ที่เกิดขึ้นนะครับบนโลกนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นมนุษย์ นะครับที่อะไรนะที่เนรคุณต่ออัลลอฮ์หรือเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ หรือเป็นผู้ที่ ไม่ศรัทธาเป็น ผู้ที่ทำความชั่วร้ายอะไรก็แล้วแต่นะครับมนุษย์เหล่านั้นก็ล้วนแล้วแต่ได้รับอัลเราะห์มาน ได้รับอัลเราะห์มานหมายความว่าได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮ์ก็ให้เขามีชีวิตให้เขามีลมหายใจ ให้เขามีริสกีให้เขามีความสุขนะครับถ้าเขามีความพยายามเขาก็ประสบความสำเร็จนะครับก็เป็นกฎของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บริหาร โลกบริหารจักรวาลด้วยหลักของเหตุและผลไม่ว่าเขาจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีนะครับถ้าหากว่าเขาเข้าระบบ การบริหารของอัลลอฮ์เขาก็จะประสบในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้วางไว้นั่นคืออัลลอฮ์มาน นะครับเพราะอัลลอฮ์มานเนี่ยก็จึงเป็นอะไรเป็นความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ครอบคลุม นะครับทุกสรรพสิ่งนะครับส่วนอัลรอฮีมนั้นหมายถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรง เมตตาพระองค์ทรงปราณีพระองค์ทรงกรุณานะครับให้ความ เมตตาต่อผู้ศรัทธาต่อพระองค์นะครับในวันแห่งการตัดสินนะครับเฉพาะผู้ศรัทธาที่ เขาจะได้รับรอห์มะห์เขาจะรับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันแห่งการ ตัดสินก็คือในวันอาคิเราะห์เพราะฉะนั้นการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเริ่มต้น นามชื่อของพระองค์ในบิสมิลลาห์ด้วยการเอาอัลเราะห์มานเอาไว้ก่อนอัลรอฮีมเนี่ยก็มีความหมายในแง่ถึงการที่อัลลอฮ์ได้ให้ เห็นว่า รอห์มะห์ของพระองค์ก็คือความเมตตาของพระองค์ความกรุณาของพระองค์ที่มีทั้ง ทุกสรรพสิ่งนะครับทั้งผู้ที่ศรัทธาผู้ที่ไม่ศรัทธาทั้งคนดีคนไม่ดีนะครับครอบคลุมถึง สิงสาราสัตว์อะไรทั้งหลายนะครับทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก นะครับเป็นรอห์มะห์เป็นความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ครอบคลุมนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จึง เอาอัลรอห์มานนั้น เอาไว้ก่อนอัลรอฮีมซึ่งเป็นความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ มีเฉพาะ ต่อผู้ที่ศรัทธานะครับอันนั้นหมายถึงในวัน อะไรนั้นในวันอาคิเราะห์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเราจะพบถึง ข้อความที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรา ได้กำหนดให้เราเนี่ยได้ใช้ นะสำหรับการเริ่มต้นทำกิจกรรมทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นในซูเราะห์ฟาติฮะห์เริ่มต้นโดยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ซึ่งในข้อความนี้เนี่ยในแง่ของหลักภาษาก็จะพบว่าคำว่าบิสมิลลาห์ก็คือด้วยพระนามของอัลลอฮ์เนี่ยก็คือมันหมายถึง เรา บอกว่าเราจะเริ่มต้นนะครับเรากำลังที่จะเริ่มอะไรเริ่มอ่านอัลกุรอานหรือเริ่มอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเราจะดื่มน้ำก็หมายความว่าเราจะดื่มน้ำด้วยพระนามของอัลลอฮ์นะครับถ้าหากว่า เราจะขับรถยนต์จะสตาร์ทรถยนต์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมก็หมายความว่า ข้าพเจ้ากำลังจะ สตาร์ทรถกำลังที่จะทำงานนี้ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเรียกเป็นประโยค ถ้อยคำที่เป็นกริยานะครับที่ตักดีรขึ้นมาที่สมมุติขึ้นมาเพื่อให้ประโยคนั้นมันมีความสมบูรณ์นะครับ ทีนี้ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอะไรนะเป็นธรรมเนียมของผู้คนทั้งหลายนะที่ มักจะเริ่ม ต้นอะไรก็แล้วแต่ด้วยการนำเอาสิ่งที่สำคัญเนี่ย มาระบุนะครับตั้งแต่ ในสมัยอดีตนะครับในสมัยญาฮิลียะห์สมัยที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เกิดแล้วก็พบผู้คนทั้งหลายในสมัยนั้นเนี่ย นะครับก่อนอิสลามเนี่ย ผู้คนทั้งหลายในสมัยนั้นก็จะมีประเพณีในเรื่องการที่จะใช้ เทวรูปหรือ สิ่งที่พวกเขาเคารพบูชานำมาเลยนะนำมากล่าวนะครับเช่นใช้คำว่าบิสมิลลาฮิวัลอุซซา ด้วยพระนามด้วยนามของ เทวรูปลาตเทวรูปอุซซา นะครับก็เป็นอะไรนะเป็นธรรมเนียมของ ผู้คนทั้งหลายที่มักจะนำเอาสิ่งที่ เขาเคารพบูชานะครับกราบไหว้เนี่ยนำมาใช้เพื่อที่จะเริ่มต้นทั้งหลายเพราะฉะนั้นอิสลามมาก็เพื่อที่จะบอกถึงว่าผู้ที่เราจะนำเอา พระองค์มา เป็นอะไรนะเป็นบารักัตเป็นความจำเริญหรือเป็นมงคล ในการทำงานอะไรก็แล้วแต่หรือในการเริ่มทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะต้องเป็นผู้เป็นเจ้าผู้สูงสุดก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือคำว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับซึ่งหมายถึง ด้วยพระนามของอัลลอฮฺผู้ทรง กรุณาเมตตาและผู้ทรงปราณี เสมอนะครับที่เราจะต้องอ่านอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะครับวันนี้ก็คงจะขอเพียงแค่นี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์